ปลาดุก ปลาดุกนา สามสี่โตอยู่จ้ะ เก็บบวบจ้ะบัดนี้ จากที่เราเห็นมือนั้นทำปูมือนี่ ผ่านไปสามมือ มากใหญ่บัดนี้ พี่น้องว่าคือปล่อยให้มันขึ้นสูงแท้ บวบหอมด้วยจ้ะนี่แซ่บแซ่บ สวัสดียามเช้าจ้ะพี่น้อง กับบ่เช้าปันใดจ้ะสายๆล่ะ มื้อนี้ บ่าวเคน ลุกมาตัดหญ้าคันนาแต่เช้าๆยังบ่แล้วอยู่จ้ะแดดเปรี้ยงเลยเด้อนี่ตั้งแต่แปดโมงกว่าแล้วจ้ะสาวติ๊กก็ทำงานบ้านซักผ้า เอ่อปัดกวาดถูเฮือนเนาะเมียนเฮือนเมียนซานจ้ะเอ็ดเวียกเฮือน นี่ มาตัดริมถนนจ้ะยังริมถนนยังยัง ยังบ่ได้ตัด ปลูกสลับไอ้นี่เด้อจ้ะถนนนี่ตะไคร้ หญ้ากับตะไคร้เลยขึ้น ตัดหญ้า สายเติบแล้วจ้ะฮ้อนแล้ว ฝนบ่ตกมาสองสามมื้อละเมื่อวานมีอยู่น้อยนึงช่วงไปหว่านแหแต่ตกแต่อยู่บ้านสติ๊กมีอยู่น้อยนึงพอแต่ดินลาย โซนทางที่ไปหว่านแหค่ะบ่ตก มื้อนี้ น่าจะบ่ตกจะบนท้องฟ้า แจ่มเลย ต้นมะยมงามงาม ต้นคูณ กำลังเขียวขึ้น สติ๊กเอาต้นยอมาเพาะพี่น้องมันเริ่มพะเยาะพะแยะขึ้นเลยนี่ดิ นี่ที่พูดในคลิปพูนี่ถ้าจำโบพิษนี่สติ๊กเอามากบๆไว้แถวนี้แหละหมากยอเอามาแต่ ไอ้มือไปตลาดนัดเท่าเทนเห็นต้นเพิ่นมันหล่นสติ๊กเลยเก็บมานี่มาเพาะนี่มันขึ้นแล้วจ้ะนี่ดิต้นยอถ้ามันใหญ่ค่อยขยายมัน แดดดีขนาดเมื่อกี้สติ๊กไปลงไปเบิ่งต่งจะมีปลาดุกสองสามตัวว่าสิลงไปเอามาต้มแจ่วเก็บบวบมาหนึ่งกินกับ ตัดหญ้า บริเวณหน้าบ้าน เขา ส่วนมากก็เริ่มถอดไปเลยจากนาผู้ใดก็ได้ สติ๊กเอาคุณนายตื่นสายมาปลูกพี่น้องจ๋า เห็นเงาเจ้าของ เอ๊ะ คุณนายตื่นสายสั่งมาในเพจจ้ะ มาไปเป็นกิ่งพันธุ์ รวมค่าส่งร้อยสามสิบเก้าหรือร้อยสี่สิบเก้านี่แหละ นี่จ้ะ อืม รดน้ำแต่ปลูกได้มือสองมือแล้วจ้ะมันก็เริ่มออกดอกแล้ว นี่ ปลูกไปฮอดนี่ไปฮอดพูน เลย สุดที่เลยคุณนายตื่นสาย แล้วก็สั่งไอ้นี่มา สั่งไอ้ ปอเทืองสั่งในเพจมา ดอกทานตะวันไอ้นี่ก็สั่ง แล้วก็ บาไม่รู้โรย ส่วนดอกดาวเรืองสติ๊กมีจ้ะสติ๊กเอามาโรยไว้อ้อมตรงเสาไฟค่ะ ดอกดาวเรืองไอเอามาหว่านไว้กำลังขึ้นเลยจะเต็มเลย เราต้องปลูกช่วงนี้จ้ะพอดีหน้าหนาวมาอีกจักเดือนสองเดือนมันสิงามบานสะพังใส่เฮาเลย แนมมาสิเห็นแต่เป็นทุ่งดอกไม้เลยจ้ะบ้านเรา เฮือนเฮา นี่หน้าบ้าน ปัดกวาดเช็ดถู ใครเนี่ยถ้าฝนแรงแล้วถ้าฝนตกแล้วโอ้ยถูสำใดหน้าบ้านนี่ก็เจ้าเสือมันมันนอนพี่น้องจ้ะมันก็ปีนขึ้นปีนลง มีแต่หอยตีนหมา เปื้อนถูได้ก็บ่อยนั่นถ้าแรงแบบนี้หันมันก็ขึ้นคือเก่าแต่ก็ไข่แน่ ถูได้กะ มันก็ขึ้นมันก็เปื้อนนิดๆหน่อยๆแต่ถ้าเป็นหน้าฝนเอาขี้ตมขึ้นดีๆเลย มาแล้ว <laughs> ฮ้อนอีหลีจ้ะแดดก็ได้ โพดภู บรรยากาศ จักหน่อยจะลงไปยามตุ่งโอ้จักหน่อยจะลงไปตักปลาในตุ่งไปยามมาละ บริเวณแถวนั้นน่ะสติ๊กหวานไอ้นั่นใบจะขึ้นเต็มนึงพระอีตู่หรือใบแมงลักเนี่ย แบบมันใหญ่ขึ้นจักหน่อยสติ๊กจะเอาไปขยายแถวมันเต็มเลย บุงเฮาก็ เลื่อยไปทั่วเบิดละ ยอดโอ้ เต็มเลย หาเมนูมากินกับ ตำมะหุ่ง กินข้าวปุ้น เหนื่อยไหมครับ <laughs> เด็ดกับโพดเนาะ ถ้าได้เด็ดแล้วก็ สวัสดีพี่น้องเนี่ย
สวัสดีครับ
ลูกชายเพิ่นก็ได้ ถ้าได้แดดก็แดดคักเนาะ ถ้าได้ตกก็ตกคักเฮ้ย หางมีความพอดี สติ๊กลงไปเบิ่งโต่งเมื่อกี้มีปลาดุกอยู่สามสี่โต
อืม
ว่าจะไปเก็บบวบมาหนึ่งกินกับ ตำแจ่ว
หญ้า
ตำป่นปลาดุก กับหอยเชอรี่โอ้ยแม่นโพดพู
<laughs> หญ้าเครือมัน
เออ
มันสูงแล้วเด้หญ้าค่ะ
อยากคาเนาะตัดยากเนี่ยจักหน่อยเนาะใกล้สิแล้ววะเหลือน้อยเดียว มาหอดแถวต้นตะไคร้เลย เอ่อคนเลี้ยงวัวเพิ่นก็มามาเกี่ยวเอาอยู่ดอกแต่เพิ่นก็บ่ได้เอาแบบ
หมด
เอาเบิดหนะยาคาเพิ่นก็บ่เอาเพิ่นเลือกแม่นก็เลยต้องตัดใหม่
มันก็เลือกเอาอยู่นะนะ
บัดนี้ตัดนี่แล้วแล้วค่อยไปนาโคก
ตัดหน้าโคกอีก หญ้าหลายแล้ว
แม่นจ้ะ ไปจะไปเลาะ หาเฮ็ดหาหอนกะเห็นเพิ่นขายอยู่ได้แต่ว่าหักอยากเอ็ดเวียก บ่ได้ไปซ้ำถ้าออกไปข้างนอกหักกลับมาผัดฮ้อนผัดหยังเอ็ดบ่ได้เนาะ
เฮ็ดบ่ได้
มื้อนี้ก็เลยว่าเออบ่ไปใส่ดอกอยู่เอ็ดเวียก แต่ว่าสาวติ๊กหาสิลงไปเอาปลาในตุ่งแล้วมาแจ่ว พระอีตู่สาวติ๊กเริ่มใหญ่เลยได้บอกเคนเลยอยู่ค่ะพะเยาะพะแยะเลย มันใหญ่เลยแล้วค่อยขยายอ่ะเดี๋ยวสาวติ๊กสิลงไปตักปลามาต้มแจ่วจ้ะบัดนี้ปลาอยู่ตุ่งไปเลยสามสี่ตัวบอกเคนจะเซ็ตเวียกก็สิบ่ได้ถ่ายตอนตักให้เบิ่งเนาะจ้ะ เพราะว่าสาวติ๊กสิลงไปผู้เดียวมันฮ้อนเลย น้องอันดาก็อยู่ในบ้านนี่แหละ ปิดเทอมละ เด็กนักเรียนพื้นที่หลายพื้นที่ปิดเทอมแล้วบ่จ้ะ โรงเรียนน้องอันดาปิดเทอมแล้วเด้อ พาพี่น้องเบิ่งลูกแมวก่อน มาฮอดตรงจักเทื่อแหละ แวะหน้าแวะหลังอยู่นี่แหละ เอามาไว้หน้าบ้านแล้วจ้ะเพราะว่า เพิ่นเริ่มโตแล้ว พากันนอน เงี้ยวเงี้ยวโอ้ ตัวใหญ่เลยอันนี้มาเอาไปให้ตัวเล็กเล่นทุกวันเลยเลียกันจนเปียกนี่จ้ะ นี่ ลืมตาแล้ว ผมจะโตแล้วนะครับ ผมจะโอ้บตกดอกบตกดอกกดแน่นเลย อันนี้หันเจ้าทอง เอาไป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  ไปเลยไปหาแม่เลย ลืมตาไปทุกตัวเลยจะมีตัวใหญ่ๆอ้วนๆเนี่ย นอนบัดมือบัดเวน <laughs> น้องอดากระเทียวมาเล่นอยู่ จักหน่อยก็มาอุ้มจักหน่อยก็มาอุ้ม เอาให้นมลูกแล้วๆ ไปพี่น้องบัดนี้ เราติ๊กไปตักปลามาตำป่นก่อนต้มตำแจ่วตำป่นก่อนจ้ะ พี่น้องจ๋าบอกเคนว่าเดี๋ยวบอกเคนมาซอยตักมาเซาเมื่อยเลยลงมาตักปลาดังจ้ะ ปลาก็หอยเชอรี่ <laughs> เราติ๊กมารอบนึงแล้วแหละมาเห็นเลย ไม่ยัง
อืม
อะไรนะ
โอ้
เอามีงูนำ หั่น ตอนสติ๊กมาคือบ่มี <laughs> ยกเบิ่งค่ะคือบ่เห็นงูเห็นหยังว้ายเห็นแล้ว ตัวลายทำท่ายเลย มันมักมากินปลางูอันนี้ได้หลายหน้าหน้าหน้าปลาเนี่ย มันก็รู้ด้วยนะว่าปลาอยู่ในโต่งมี ไม่ได้เจอแต่สาวติ๊กหรอกหลายๆคนก็เจอปลาอยู่ในไอ้งูอยู่ในโต่งค่ะ
มาแล้ว
หืมได้ปะ ว้าว อ่ะให้บอกเคนเคลียร์งูก่อนจ้ะ หอยเชอรี่หลายหลายลง เคลียร์เคลียร์ตรงเหมือนซิวดอกเข่าที่ลง ปลาดุก ปลาดุกนา สามสี่โตอยู่จ้ะ เคลียร์ขี้เหงื่อเลยแบบนี้
เนี่ย
รอปลาซิวเผื่อมันลงมันเล่นอยู่หน้าตรงอยู่ซิวดอกเข่าตัวน้อยๆค่ะ ปะบัดนี้ไปเก็บบวบจ้ะ เก็บบวบจ้ะบัดนี้ จากที่เราเห็นมือนั้นทำปูมือนี่ ผ่านไปสามมือ มากใหญ่บัดนี้ พี่น้องว่าคือปล่อยให้มันขึ้นสูงแท้บวบหอมด้วยจ้ะนี่แซ่บแซ่บ
หอมงามงาม
เมื่อยจะดึงมันลงเลยพี่น้องแต่บางเทื่อก็ดึงบ่ทันมันก็เลื่อยขึ้นไปบอกพี่ทางพุ่นดีไปเอาทางพี่วะ ที่เขาแนมเห็นสองสองหน่วยทางพี่
ที่ไหน
ไม่ได้เอาบวบเหลี่ยมมาเนาะบวบเหลี่ยมมันพัดแซบด้วยนะบอกเคนเนาะ
เออ
บวบมันก็พัดได้บ่บ่เคย มีแต่เอาเป็นหนึ่ง เอาไปต้มไปแกง
หนึ่งเก่ง
หักกิ่ง กระถินออกจากเข่าเนี่ย เอาบวบก่อนก็ได้ สองหน่วยอันนี้ก็เท่าที่แนมเห็น แล้วมีมากกว่านี้ก็บ่รู้
โอ้โดนตัวอะไรเห็น
บ่หนูกระลอกกระเต้ มันหวานมันหอมคืออย่างนี้ อืมเออนุ่มมันมาฮักออกโลดมันงำเข่า มันไปปกคุมเข่าเฮา ได้จักหน่วย
สาม
ได้สามหน่วยอุ้ยหอมขนาดเลยกลิ่นขะคุ้งเลย ขนาดเด็ดมันจะซื้อได้เนี่ย มันยังหอมกุบทีบ บวบหอมอีหลี ได้หาหน่วยแล้วแต่ต้องจงไว้เอาเนียวนำได้นี่เนาะบอกเคนเนาะ ไป
มีอยู่ดอก
ไปไปเบิ่งข้างในอีกไปมีอยู่บ่ นี่หน่วยนี่จ้ะ ใหญ่แล้ว อันใดที่เราเอาบ่ได้บ่ถึงกะเอาไว้ทำพันธุ์ทำแนวต่อไปไม่เป็นไร เห็นแบบนี้ค่ะมือสาวติ๊กเข้าใจว่ามันแก่มันไม่ได้แก่จ้ะมันพอดีกินเลย นี่ข้างในค่ะ ผ่าที่ว่าเก็บตรงนี้จ้ะมือค่ะหน่วยเหลืองๆโอ้ยเข้าใจว่าแก่ มีอีกไหม มันพยักสีหกหกซะละ
เออไปเจอ
อ๋ออย่างน้อยผุนบอกเคนเป็นเต็มนึ่งผู
เออ
ทำนิ้วก้อยนิ้วก้อยนี่
น้อยอะไร
เออ
ชุดใหม่มา
แม่ชุดใหม่มันเป็นชุดๆของมันอยู่ได้เนาะ
เออ
ชุดนี้หันเบิดละ นี่มีหน่วยนึงบักใหญ่อยู่เดี๋ยวเอาไว้ทำพันธุ์ต่อเลย มันจะมีอีกชุดนึงกำลังรออยู่สำนิ้วก้อยนิ้วก้อยนี่ ไปในแนวอยากแนวกินเศร้านี้แล้วจ้า อันนี้ปลาเอาเอาออกเลยจ้ะ ไอ้จักตัว โอ้มีตัวตายน้ำเนาะตัวอะไรไปกินมันงูแน่วะ
นี่ จ้ะ
อู้เหมือนก้ามปูนี่มั้ย
ใหญ่ครับ
หอยเชอรี่เลยปล่อยลงให้นา เลือกเอาปลา กับปู
ปลา
เอาเมือ ตำแจวต้มตำแจว ได้สามสี่ตัวอยู่ปลาดุกก็ได้เด็ก ตายตัวนึง
เลือกก่อน
กับข้าวจากท้องนาของเรา เราได้อยากได้กินจ้ะ เราติ๊กกระสิเบ็ดกับข้าวรอบอกเคเลยเผื่อกินกับบ่แม่นข้าวเช้าดอกพี่น้องข้าวสวยหรือข้าวเที่ยงพุละ เผื่อบอกเคนก็ไปตัดหญ้าต่อ ตัดเอ็ดให้มันแล้ว
คอยทำ ไปให้มันแล้วโฟมเขามีเวลา
แม่น อย่าว่าว่าฮันเด้อบอกเคนสติ๊กบางเทื่อบ่มีเวลา ถ้าฮ้อนเฮงเขาก็ จะเข้าห่มนะบอกเคนเนาะ
นี่
ช่วงมันฮ้อนเฮงๆก็ได้
นี่
อ่ะบอกเคนลาพี่น้องแล้วจ้ะ
ทำอาหารป่า เอาเนาะครับเนาะคลิปนี้ก็ฝากเพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยครับเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า